อ่าใครจับก่อนร้านนี้อยู่ที่ไหน
โอวาเนาะ
จับก่อน
โอวาน้อยออก
โอ้น้อย
ว่าโฟกเล่นก่อน
อ่ะเป็น
เดี๋ยว
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เรายิงฉบ เป็น
เบนซ์เลือกคนแรกเลือกเลือกเลือกหมวดคำแล้วก็เป็นคนพูดคนแรกแล้วก็วนไปทางไหน
โฟกโฟก
วนไปทางโฟก
ครับ
เบนกอ
กับพี่โฟกพี่โฟกก่อนครับพี่โฟก
พี่โฟกก่อน
พี่พี่เบนน่ะเป็นคนเลือกคำมา
อ่ะ
เออ
อ่ะคำนี้
เป็นคำว่า
โชว์โชว์ให้กล้องด้วยหมวดอะไร
อ้าวกระดาษเปล่านี่
อ่ะกลับได้
เพลงไทย
ใยห่วง
เฮ้ย ทวนค่ะ
เบนเบนใช่ไหมยายห่วงปุ่มกดห้ามใจ
โอ้ยฉันเขิน
เอาไม่ทวน
<laughs> ต้องทวนก่อน
ต้องทวนก่อน
อันนี้ไม่ซ้อมด้วยนะ
อันนี้ซ้อมไหมอ่ะ
ไม่
<laughs>
ไม่ซ้อม
เอา
ก็คือต้องทวนคำแรกก่อนตอนทวนนะก็ห้ามเกินสามวินะ
อ๋อ โอเคได้ครับ
อ่า
อ่า
โฟกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ่ะ เอาโป๊แพ้ให้โป๊เลือกหมวด
และหมวดที่โฟกได้นั่นก็คือ ของหวานครับผม
โห
บัวลอย
บัวลอยเอ่อ
หนึ่ง
สาคู
บัวลอยสาคูฝอยทอง
บัวลอยสาคูฝอยทองทองหยิบ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สอง สาม
หมดเวลาปาดค่ะ
อะไรวะ
ตีเบา
ผมพูดว่าอะไรนะตอนแรกอะ
บัวลอย
อะไรวะบัวลอย
บัวลอย
เนี่ย
ผลไม้
ผลไม
โอเค้โอเค
ง่ายมากๆเลย
กลับไป
ฝรั่ง
ฝรั่งมะละกอ
ฝรั่งมะละกอแอปเปิ้ล
ฝรั่งมะละกอแอปเปิ้ลองุ่น
ฝรั่งมะละกอแอปเปิ้ลองุ่นกล้วย
ฝรั่งแอปเปิ้ลมะละกอ
เฮ้ยมะละกอแล้ว
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เดี๋ยวตอนสุดท้ายถ้าใครแพ้เยอะสุดให้อีกสองคนทำโทษ
หืม
โฟกยังไม่เคยแพ้เลยนะ
นะ โอ้ยยังไม่เคยชนะเลย
สองรอบแล้ว
โบเวได้ไหน
โฟกอยากได้อะไรสุดท้ายก็ได้เล่นบทแต่พี่เลือกเลย
จังหวัดมา
อืม
ถ้าอยากจำได้เราไล่แต่ภาคเหนือเออเออ
เออมาไล่ด้วยว่าเดี๋ยว
เออเชียงราย
เชียงรายเชียงใหม่
เชียงรายเชียงใหม่ยโสธร
เชียงรายเชียงใหม่ยโสธรลำพูน
เชียงรายเชียงใหม่ยโสธรลำพูนลำปาง
เชียงรายเชียงใหม่ยโสธรลำพูนลำปางน่าน
หนาวแล้ว
เชียงรายเชียงใหม่ยโสธรลำพูนลำปางน่าน ตาก
เชียงเชียง
หนึ่ง
เชียงรายเชียงใหม่ยโสธรลำพูนลำปางน่านตราดอุตรดิตถ์
เชียงใหม่ ลำปาง
เชียงราย
เชียงราย
สัตว์
เอากับหัว
ประเทศโอ้โห
โอ้โหประเทศ
ประเทศเราต้องไล่จากเอเชียไปก่อน
นี่ มีมีมีไกด์มีไกด์เลยแพ้ตลอด
เอาในอาเซียนก่อนก็ได้จะได้ง่ายๆบรูไน
ไทย
ไทยเวียดนาม
ไทยเวียดนามพม่า
ไทยเวียดนามพม่าลาว
ไทยเวียดนามพม่าลาวกัมพูชา
ไทยเวียดนามพม่าลาวกัมพูชา มาเลเซีย
ไทยพม่าลาวกัมพูชา ไม่ใช่เหรอ
ไทยเวียดนามโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นน่ะ และหมวดที่โฟกได้คือ
อาหารไทยโอ้
ไทยหารอา
อาหารไทย
อาหารไทยเอ้ยถูกแล้วโฟกเล่นเองก็ได้จบมา
อาหารไทย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ส้มตำ
ส้มตำอ๋อ มัสมั่น
ส้มตำมัสมั่นแกงเขียวหวาน
ส้มตำมัสมั่นแกงเขียวหวานแกงฮังเล
ส้มตำมัสมั่นแกงเขียวหวานแกงฮังเลน้ำเงี้ยว
ส้มตำมัสมั่นแกงแก้วตาของพี่
แกงเขียวหวาน โอ้ ทำไมไม่จำอะไรเลยสักอย่างเลยนี่
มาแรงมาแรงแซงทางโค้งนะ
โอ้
สุดท้ายคำตัดสินหมวดสุดท้ายหมวดตัดสินแล้วนะ
กีฬา
โอ้กีฬา กีฬาอภิเบนเริ่มเลยเริ่มจากโฟกใช่ไหม
โฟกโฟก โฟกโฟก
แบดมินตัน
แบดมินตันเทนนิส
แบดมินตันเทนนิสฟุตบอล
แบดมินตันเทนนิสฟุตบอล ฟันดาบ
แบดมินตันเทนนิสฟุตบอลฟันดาบ ชักเขยอได้ไหมได้ไหมกีฬากีฬาพื้นบ้าน
ได้ได้ได้
ได้
อ่ะต่อต่อ
แบดมินตันฟุตบอลเทนนิส
ได้นะ
เออ
พี่ก๊อฟเสียสติไปชักเขยอแล้ว
หลุดตรงไอ้ไอเยอร์เนี่ย อะไรวะ
อ่าผลคะแนนออกมาคือน้องกอล์ฟแพ้เยอะสุด
โอ้ย พี่ก๊อฟได้คะแนนเยอะสุดเลยนะ
อ่าสองคนอยากให้ทำอะไร
เดี๋ยว
ให้พี่กอบร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงอะไร
ใช่
เอาอย่างอื่นเถอะ
ให้พี่ก๊อฟ
ยายห่วง
ให้ร้องเพลงอะไรดีพี่เว้น
ปั่นจิ้งหรีด
ปันยิ่งหลีดอะไรอ่ะให้เต้นไหมให้เต้นเพลงบูนี่อีปี
อ่าสองคนนี้ต้องร้องนะถ้างั้น
เอ
ได
อ่ะ
อ
้
พวกเราพี่ตบมือ
ต้องลองให้ให้ถูกแล้วนะ
ตื้อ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 
จะยืนยืนเต้นใช่ไหม
สอนก่อนดีสอนก่อนต้อง
ไม่
อ่
ยังไง
สอนไม่
ะ
ห้าสี่ห้าสี่สามสองปูนี่อีปีอีปีอีปีอี
อ่ะนี่เราเริ่มจากท่าโฟกท่าโฟกอ่ะไม่ยากเม้มปากเม้มปากล่างเม้มปากล่างทำท่ามันอ่ะโฟกจะต้องเม้มปากล่างก่อนเม้มปากล่างแล้ว
อ่ะ เอ๊ะ อัน อ๋อพี่อ๊อฟอ๋ออันนี้คือสอนไปอธิบายไปด้วย
อืม ใช่
อ๋อโฟกทำแบบนี้
แต่คือพ่อจะบอกว่าก็พี่เบนซ์น่ะเป็นคนสอนโฟกเองว่าการจะเต้นอะไรต้องแบบเม้มปากเป็นอันแรกแล้วคือแบบต้องย่อตัวอย่างนี้
เฮ้ย นี่เราเล่นเกมทำไมวะ
ถ้าอยากดู original ไปดูที่ TikTok TikTok โฟกจะแบบว่าจะมีอยู่ท่านึงที่แบบ
อ๋อ ยังไงครับตื้อดื้อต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 ื้อ
นะ เออเราจะเม้มปากแล้วแบบโค้ดคอจะแบบ
ตื้อ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ไม่เอาทำไม่
อ่ะเราใคร
แล้ว
เป็น
ใครทำโทษใคร
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเค
เย้ กาบะ กาแจบะ กาแจบะขนมปังวันออกมาให้หมดขนมปังวันออกมาให้หมด วันข้าบัว วันข้าว่า โอ้ยเอียงฟ้าที่ไหน